เอาละครับก็มาพบกับช่องแชร์แอนสุดตึงอีกเช่นเคย วันนี้เราจะมา spoil หรือว่ารีวิวกันนะ เขาเรียกว่า อ่ะ สรุปให้ดูเลยละกัน ก็จะเป็นการสรุปเนื้อหาของ EP ที่ 67 หรือเปล่า part 1นะ น่าจะประมาณนั้น ก็ถ้าเกิดผิดพลาดประการไหนก็บอกกันด้วยนะครับ เดี๋ยวถ้าเกิดผิดพลาดตรงไหนเดี๋ยวผมจะมาแก้ไขอีกทีเด้อ และรอไปสักพักนะครับ เราจะได้รับบทเป็น POV Cameraman ซึ่งเป็นครั้งแรกเลยนะครับ ที่เราได้เป็น POV Large Cameraman สังเกตได้จากความสูงของตัวละคร และเราก็จะได้พบกับ Skibidi Toilet ที่ติดอาวุธนะครับ ถ้าสังเกตดีๆนะ และพอเราไปอีกฉากหนึ่งเราจะได้พบกับอะไรเหรอ เราจะได้พบกับที่ผมหมายถึงไม่ใช่เจ้านี่นะ แต่เป็นสิ่งน่าจะเป็นฐานทัพลับของคนหัวส้วมดูได้จากอนุสาวรีย์สามโถส้วมนะครับ และพอผ่านไปสักพัก เราก็จะได้พบกับ Police Skibidi Toilet ซึ่งยิงไม้แหลมๆนั่นใส่เพื่อนเราแล้วก็โดนยิงไปแล้วก็หนีไปในที่สุด เราก็ได้ลงมาจากรถนะครับ ซึ่งสังเกตได้ว่าเรามีjetpack แต่อยู่ดีๆ เหมือนกำซ้ำกำซ้อนหนีได้เขาปล่อยไปแล้วก็ยังกลับมาตายอีกนะครับ สุดท้ายเราจะได้เจอกับมาเฟีย Skibidi Toilet ซึ่งถ้าวีรกรรมของพี่แกนั่นเหรอ ก็เดี๋ยวย้อนไปดูให้นะ ก็จบตามนั้นแหละครับ เอาละเอาละมาเข้าเรื่องกันต่อสุดท้ายก็จะมีของบางอย่างในโถส้วมได้พุ่งตรงมา เราจะได้พบกับ Titan Cameraman ที่ยังไม่ตาย สุดท้ายเขาก็ได้ใช้ไหวพริบของเขายิงปืนใส่และเอาเลื่อยมาหั่น Skibidi Toilet ตัวนั้น ก็ได้เลื่อยมาเป็นการรวมร่างเฉพาะกิจแล้วไอ้เจ้ามาเฟียนี่มันยังไม่หยุดนะครับ เทรังสีใส่พี่ใหญ่เราแต่พี่ใหญ่เราไม่เป็นไรโดนพี่รองยิงไปแล้วทำยังไงอ้าวจะมาล้างแค้นอะไรต่อตบโอ้โหประวัติศาสตร์ซ้ำรอยจริงๆไอ้เจ้าตัวนี้ แล้วพอผ่านไปสักพักนะครับ เราจะได้พบกับ Scientist Skibidi Toilet ซึ่งจากที่ผมสังเกตดูนะ ดูจากสีตาซึ่งเป็นสีแดงผมว่าน่าจะเป็นตัวปลอม ถ้าอัปเกรดจริงๆ มันคงไม่เป็นแบบนี้หรอก เชื่อไหม มันน่าจะเอามารุมระยำอะไรขนาดนี้ มันไม่ใช่ทุกคนเชื่อปะ